ทิ้งชื่อพระเอกลงเล่นการเมือง ไม่หวั่นจุดยืนต่างพี่ชายโหวตพิธาเป็นนายก ขุมทรัพย์ บรู๊ค ดนุพร คิดไม่ผิดออกวงการทิ้งชื่อพระเอกลงเล่นการเมือง เข้าสภาเป็นสสสมัยแรกเต็มตัวแล้วสำหรับบรู๊ค ดนุพร ปุณกัน สามีนางเอกดังกบสุวรรณันท์ปุณกัน ซึ่งก็ได้ร่วมทำงานสภาวาระแรกกับการโหวตเลือกนายก เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสสบรู๊คจากพรรคเพื่อไทยเป็นอีกคนที่ลงมติโหวตเห็นชอบ ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อย่างไรก็ตามยังไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง และจะต้องรอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ทำเอาหลายคนจับตามองว่าการเมืองของไทยจะเป็นในทิศทางใด สำหรับบรู๊ค ดนุพรเป็นบุตรของศาสตราจารย์นายแพทย์เหลือพร และนางดาริกาปุณกัน เป็นหลานชายของพลเอกพงษ์ปุณกันอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง นอกจากนี้นายดนุพรยังเป็นน้องชายของพุทธิพงษ์ปุณกัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคพลังประชารัฐ และในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายดนุพรได้เข้าพิธีสมรสกับนางสาวสุวรรณันท์คงยิ่ง กบ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี และปัจจุบันมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนและบุตรคนที่สองเป็นเพศชายให้ชื่อว่าน้องปุณดลปุณกัน ซึ่งในอดีตเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเวลา แปด ปี ละครเรื่องแรกลูกตาลลอยแก้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเรื่องสุดท้ายทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด คือเรื่องพยัคฆ์ร้ายหัวใจจิ๋วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันไม่ได้เป็นนักแสดงและหันมุ่งทางนักการเมืองอย่างเต็มตัว